อันนี้วิบากกรรมของเขาอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่มันก็เป็นกรรมนั่นแหละจริงๆมันก็เป็นวิบากกรรม วิบากกรรม การที่เราจะเกิดเป็นชายการที่เราจะเกิดเป็นหญิงหรือการเราจะเกิดเป็นพวก อ่ะกึ่งกึ่งไม่รู้จะเป็นเพศไหนดีอย่างเงี้ยบางทีกะ กายเป็นชายใจเป็นหญิงก็มี บางที กายเป็นชายเพศเป็นหญิงก็มีเห็นไหมบันดอก บางทีกายเป็นหญิงใจเป็นชายก็มีเนี่ยมันเป็นกรรมเพราะกรรมทั้งนั้นนะโยม เป็นกรรมทั้งนั้น เป็นกรรมเกิดจากอะไรล่ะโยมว่า ครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าเกิดจากการที่เราไปทำ ผิดศีลข้อที่สาม เกิดเป็นหญิงนี่มีกรรมนะผู้หญิงเนี่ย ต้อง เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันจะอาภัพในเรื่อง ในเรื่องการที่จะปรารถนาพระพุทธเจ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านี่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนี่หมดสิทธิ์เลยเพราะว่า เพราะว่าพระ โพธิสัตว์ จะไม่มีทางเกิดเป็นสัตว์ตัวเมีย นะสัตว์ตัวเมียก็คือทุกคนเลยคนทุกคนเนี่ยเป็นสัตว์นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้คำหยาบเนาะถือว่าเป็นสัตว์สัตว์ผู้คล้องผู้คล้องอยู่ในภพภูมิอยู่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะหมดสิทธิ์เป็นพระพุทธเจ้า <laughs> ไม่มีนะผู้ผู้หญิงที่ว่าเออเราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็แสดงว่ามันมโนนะแต่ที่จริงพระโพธิสัตว์นี่จะเกิดเป็นสัตว์ตัวผู้ นะสัตว์ตัวผู้ แต่ผู้หญิงนี่จะไม่อาภัพในเรื่องพระอรหันต์ ไม่อาภัพตรงนี้แต่ผู้หญิงนี่จะทุกข์มากกว่ากว่าผู้ชายทุกข์เพราะประจำเดือนทุกข์เพราะตั้งท้องอุ้มท้องทุกข์เพราะคลอดลูกอย่างเงี้ยโอ้ยสารพัดใช่ไหมทุกข์เพราะเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ย ทุกข์เพราะต้องเอาใจสามีทุกข์เพราะต้องเอาใจปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยโอ้ความทุกข์มันเยอะ มันก็เลยมีแต่ผู้หญิงที่ออกบวชมาเข้าวัดบวชชีปฏิบัติธรรมสนใจในธรรมเพราะเขาเบื่อหน่ายไงบางคน <laughs> เขาเบื่อหน่ายเขาอยากหาทางพ้นออกจากทุกข์หรือบรรเทาทุกข์ในจิตในใจของเขา มันก็เลยเป็นเพราะกรรมนั่นแหละนะเกิดเป็นหญิงก็เพราะกรรมเกิดเป็นชายก็เพราะกรรม นี่แหละ แต่ผู้หญิงก็สามารถบรรลุธรรมได้นะโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์ ไม่ได้ปิดกั้นเพราะจริงๆภาวะจิต ถ้ามันเข้าถึงความบริสุทธิ์ นะ ถ้ามันเข้าถึงความบริสุทธิ์เหนือสมมุติไปแล้ว มันจะไม่มีหญิงไม่มีชายในภาวะของจิตที่ที่มันเหนือสมมุติ ถ้ายังมีสมมุติอยู่ติด